昔々
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที
なぜかスタン大陸 の死んで
วี นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกมมือถือ
魔性を通じて
เปิดใหม่ในสโตร์ไทยนะครับกับเกม
魔族の大群が次々と 空から降りて
Reverse Magic นะครับ อ่า จริงๆเกมนี้มันเคยเปิดในเซิร์ฟ Global นะครับ ชื่อว่า Magic Chronicle Isekai RPG นะครับ อ่าแต่คราวนี้เนี่ย มาเปิดในสโตร์ไทยแล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะครับ นี่คำอธิบายนะ พร้อมกับเมื่อกี้นะเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ลักษณะเกมจะเป็นแนว idle แนวตั้งนะครับ ภาพนี่แบบว่าน่ารักเลยทีเดียว อ่ะตรงนี้จะเป็น tutorial ในการสู้กับไอ้เจ้าเผ่ามารนะครับ ราชานรก มาเริ่มมานี่ก็สร้างตัวละครก่อนนะครับ ก็จะสามารถสร้างเป็นตัวผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็ได้นะครับเสียงเพลงนี่แบบเพราะมากนะ เป็นแบบแนวแฟนตาซียุคกลางนะครับ โอเค ยืนยัน ผู้อัญเชิญที่รักปีศาจบุกเข้าทวีปเทอร์แรนแล้ว ไป
私の矢は
นี่มันจะมีเสียงพากย์อยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนที่สู้กันเนี่ยไม่มีนะ เริ่มมาเราจะมีตัวแท้งนะครับ ที่หน้าตาเหมือน Goblin Slayer นิดๆ <laughs> เป็นเพราะใส่หมวกเกราะไง
弱さはすなわち減災。
อ่าได้เงาพูดผีโมเมนมาอีกหนึ่งคนนะครับ
言葉である。弱さは。
อ่าตรงนี้การต่อสู้จะเป็นระบบอัตโนมัติหมดเลยนะครับ นี่แต่ว่า movement ของตัวละครดูดีนะ ดูสวยตัวเกมนะครับ สามารถเร่ง speed ได้นะ แล้วก็เนื่องจากเกมนี้มันอ่ามันเคยเปิดในเซิร์ฟ global มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มี tier list มาให้ด้วยนะ เดี๋ยวรอไปถึงหน้าสุ่มก่อน เพราะว่ารู้สึกว่า
星々の
tier list ที่เราได้มาเนี่ย
最も忠実な
อ่ามันจะเป็นช่วง tier หลังๆ แล้ว มันจะมีตัวที่แบบ น่าจะยังไม่เข้าในช่วงต้นนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าไม่แน่เหมือนกันว่าเซิร์ฟไทยอาจจะเข้ามาเลยหรือเปล่า
最も忠実な騎士になる。
อ่า มีระบบสวมใส่อุปกรณ์ด้วยนะครับ
星々のもと。
อื้อหือตัวดาบนี่อย่างเท่เลยอ่ะ ใช้กระบี่ เขาเรียกว่ากระบี่ไหม saber สิเนอะเออ แต่ว่าเอาดาบฟาดปกติ saber มันน่าจะเป็นท่าแทงนะโอ้ชนะอย่างง่ายดาย ได้อุปกรณ์ชุดเกราะมาอีกเพียบ ลุยไปอย่าหยุดยั้ง ซึบให้ โอ้มีอะไรอะ เกี่ยวกับคริสตัลเวทมนต์อย่างนั้นเหรอ โอ้มีระบบรางวัลเซอร์ไพรส์ด้วย ตรงนี้เนี่ยเราน่าจะมากดเก็บอาของได้นะครับนี่ไง เป็นเป็นการฟาร์ม idle เนอะก็มากดเก็บที่เจ้าแมวนี่นะครับ ผู้ช่วยแมว <laughs> แมวผู้ช่วยนั่นเองนะ เดี๋ยวขอลุยอีกสักนิดหนึ่ง รู้สึกว่า น่าจะต้องลุยจนถึงด่านจบก่อนนะ chapter หนึ่งนะครับ ถึงจะมีของจงของแจกเนอะอ่ะตรงนี้จะเป็นระบบของโบนัสนะครับ ถ้าสองเผ่าได้ buff เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสามเผ่า นะครับ สามเผ่าเดียวกัน <laughs> เผ่าเดียวกันสามตัวนะ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่าห้าตัวที่เป็นเผ่าเดียวกันนะโหบวก buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แถมมี def เพิ่มมาอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าสองเทพปีศาจนะครับ ก็สามเทพกับปีศาจ แล้วก็ห้าเทพกับปีศาจก็คือตัวแสงมืดนั่นแหละ นะครับ อยากดูเรื่องระบบธาตุอ่านี่ไง มันจะมีอันนี้จะเป็นนครเทพนะ เป็นสัญลักษณ์กางเขนสีทองนะครับ แล้วก็เผ่าปีศาจนี่ก็คือธาตุมืดนะ ปีศาจนรกนะครับ อ่า ที่เหลือเนี่ยจะมี คล้ายๆดินไฟลมน้ำนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาจะเขียนว่าทัพใต้พิภพ อันนี้จิตป่า ออกนะครับ แล้วก็พันธมิตรจักรวรรดินะครับ ตอนนี้เรามี รู้สึกว่าจะเป็นจักรวรรดิสองตัวนะครับ แล้วก็มี จิตป่า กับ ใต้พิภพเนอะ อ่ะ ท้าดวลบอสแล้ว หนึ่งขีดเก้า ไหวไหม ช่วงแรกน่าจะสบายอยู่แล้ว นี่ธนูหมู่ ฟาดหมู่ เรียบร้อย ยังมีการต่อสู้หลักอยู่อีก โอ้หนึ่งขีดสิบเลย นึกว่าเมื่อกี้เจอบอสแล้วจบนะ chapter หนึ่งยังยัง อ่ะ
より多くの人を救うために
มีตัว
が必要なんですね。
จักรวรรดิตัวหนึ่งที่เป็นห้าคริสตัลมาให้เราลองนะครับ ตอนสู้อ๋อเป็นทูตชุดขาวในจิงเกล ตัวฮิวนี่นะ อ๋อเป็นตัวที่ ขายในแพ็คเติมเงินนะครับ แพ็คเติมเงินครั้งแรกยี่สิบห้าบาทเองนะ ได้รับ ทูตชุดขาวในติงเกลนะครับแล้วก็ มี อาหีบตรงนี้ด้วยนะเป็นอุปกรณ์นะครับสีม่วงเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นบัตรอัญเชิญฮีโร่นะครับก็ถือว่าคุ้มนะเนี่ย แล้วก็อันนี้จะเป็นแพ็คสี่ร้อยสิบใช่ป่ะ จะได้ทูตไฟเขตนครเทพ ตัวนี้ น่าจะโหดเลยนะเนี่ยตัวธาตุแสงนะครับแล้วก็ จะได้ตัวนี้ด้วยเหรอ บาทหลวงจังหวัดซิโรนี่นะครับ โหอย่างโหด เดี๋ยวเราต้องลุยไปจนถึงด่าน chapter สองขีดหนึ่งก่อนนะครับถึงจะเข้าไปที่นครหลักของเราได้นะแล้วก็น่าจะได้สุ่มกาชาตรงนั้นนะครับ ใกล้แล้ว อ่านี่ไง ออกจากสวนอีเดนมาที่กรุงทอยแล้วนะครับ สองขีดหนึ่งโอเค ผ่านสองขีดหนึ่งก็จะเข้าเมืองได้ เรียบร้อยอ่าเข้ามา ที่เมืองหลักแล้วนะครับไปร้านร้านหนังสือวิเศษ มันก็คือร้านอัญเชิญนั่นเองนะ มันจะมีอัญเชิญมิตรนะครับก็คือไอ้ส่งหัวใจให้เพื่อนนั่นแหละนะครับแล้วก็อัญเชิญเผ่านะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแต่ละวันเนาะแล้วก็อัญเชิญฮีโร่นะครับ สุ่มหนึ่งครั้งฟรีก่อน อันนี้น่าจะได้เหมือนกันหมดหรือเปล่า
心の強さこそ真の無敵になるための。
อ่าน่าจะได้เหมือนกันหมดนะเป็นสตรีเหล็ก มาการเร็ตนะครับ
心の強さ。
ต้องให้เอามาการเร็ตไปสู้ด้วยก่อน เดี๋ยวมาการเร็ตตัวโล่ทำไมเอาไปข้างหลัง เอาล่ะ น่าจะเคลียร์ได้หมดแล้วเดี๋ยวไปดูของรางวัลดีกว่าว่าเขาแจกอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นนะ เดี๋ยวไล่กดไป อ่าของรางวัลจะอยู่ในจดหมายตรงนี้เนาะ อันนี้มีตั๋วอยู่สองใบนะครับ แล้วก็เพชรอีกนิดหน่อย อ่าแล้วก็ อันนี้จะเป็น เอ เอฟ เค Auto อ่านี่ quest นะครับ นี่ได้มาอีกสิบใบตรงนี้ หลังจากการผ่าน quest นะครับ แล้วก็ถ้าเราผ่านเนื้อเรื่องบทที่สองบทที่สามคือแต่ละบทเนี่ยเราจะได้ตั๋วสิบใบนะครับ แล้วก็จะมีไอ้เจ้าตัวนี้ติดมาด้วย
あなた様の最も忠実な騎士になることにし
อ่าสเตแลน ไรเดอร์จลัดดาวนะครับ เดี๋ยวพยายามรับของรางวัลให้เยอะที่สุดก่อน ร้านค้า แพ็ควัสดุอ่ามีฟรีอยู่นิดนึง แพ็ครายวัน แพ็ครายสัปดาห์ เพลงนี้เพราะมากอ่ามีตั๋วด้วย อันนี้จะเป็นเติมเงินสะสมรายวันนะ แล้วก็จะมีของรางวัลให้ด้วยนะครับ เป็นเศษชิ้นส่วนตัวสีแดงเลยนะครับ แต่ว่าต้องสะสมนะ แล้วก็นี่เป็นเติมเงินรายวันนะครับ โอเค อ่า นี่ไง มีอีก อันนี้จะเป็นสุ่มฮีโร่สิบครั้งติดนะครับ สามารถเลือกเองได้ ก็ถ้าผ่านด่าน สองขีดยี่สิบแปด จะได้รับฟรีนะครับ อืม มีโอกาสสุ่มได้ตัว elite นะ ตรงนี้นะครับ มาสุ่มได้ แล้วก็มีสวัสดิการฮีโร่ใหม่ อ๋อ ก็คือถ้าเราสุ่มได้ฮีโร่ชั้นยอดสิบตัวก็จะได้รับของพวกนี้เนอะ โอเค มีอะไรอีก เงาวิถีนินจา อ๋อ เติมเงินแล้วก็ซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับ เงาวิถีนินจาใช่ไหม มีตั๋วสุ่มอีกนะเนี่ย เพียบเลย อ่า นี่ไง quest อัพของมาก่อน เปิดกล่อง ตรงนี้จะเป็นพวก quest รายวันแล้วก็รายสัปดาห์นะครับ มันไม่มีแบบกดอ่ารับทั้งหมดเนอะ ต้องมาไล่จิ้มเอา พยายามรวบรวมเพชรให้เยอะที่สุดก่อน อ่ะ ได้ละ น่าจะได้แล้วล่ะ ก็เราจะมีตั๋วอยู่ สิบสาม ใบนะครับ ตอนนี้เนอะ เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะออกอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง ตัวระดับฮีโร่คุณภาพถ่ายทอด <laughs> ก็คือตัวตีง่ายๆว่าเป็นตัวแบบระดับ เอส เอส อาร์ แล้วกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็น tier list ที่ได้มาจากผู้เล่นที่เขาเคยเล่นมาก่อนนะครับในเซิร์ฟ global นะครับอาจจะดูยากนิดนึงนะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยตัวแสงมืดนะครับจะอยู่ใน tier ศูนย์หรือว่า tier เอส เอส ซะหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองไล่ดูก่อนตัวแรก damage damage ที่เป็นอ่า ธาตุมืดนะครับเหมือนจะยังไม่เข้ามานะ แต่ว่าตัว succubus มีและตัวหนึ่งนะครับเท่าที่เห็นอ่าเป็น damage นะครับตัวนี้เจ้าหญิง succubus แอนเดรียนะครับตัวนี้จะเป็น damage นะครับ ก็จะเป็นธาตุมืดเนอะส่วนตัว damage ที่เป็นธาตุแสงนะครับ อ่าเดี๋ยวนะมันเลื่อนลงมา <laughs> อ่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่นี่เลยนะครับ เออร์สเต็กสตาร์เซนเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว damage ของธาตุแสงนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น support นะครับ support เนี่ย จะเป็นตัวธาตุแสงนะครับรู้สึกว่าจะยังเข้ามาตัวเดียวอีกตัวหนึ่งยังไม่เข้านะก็คือตัวนี้นะครับเซราฟแกเบรียล แกเบียนนั่นแหละนะครับเซราฟตัวนี้จะเป็นตัว support นะครับธาตุแสง อ่า skill นี้ก็น่าจะเป็น skill เกี่ยวกับการเพิ่ม max เอช พี นะ heal อยู่แล้วล่ะอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ อ่าตัวแท้งนะครับตัวแท้งเนี่ย รู้สึกว่าจะเข้ามาแล้วทั้งธาตุแสงแล้วก็มืดนะตัวธาตุมืดนะครับก็คือตัวนี้ราชานรกซาตานนะครับตัวนี้จะเป็นแท้งของธาตุมืดนะครับ อ่าแล้วก็ตัวแท้งของธาตุแสงก็คือตัวนี้ นะครับ
全体的に殺せが唯一。
เทพนินจา ฟูมะนะครับอ่า ส่วนตัว damage ธาตุมืดเนี่ย อาชูร่ารู้สึกจะยังไม่เข้านะ ผมเช็คอีกทีหนึ่ง
当我凝视深渊时，
ไม่ใช่
你凝视。
อาชูร่ายังไม่มานะครับ มีแต่เฮลล่ากับ อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้ก็ยังไม่ใช่ยังไม่มานะครับแล้วก็ support แสงอีกตัวหนึ่ง ลักลูซี่กับลักนะครับก็ยังไม่เข้านะมันจะเป็นแฝดนะครับ อ่ะแต่ว่าก็ประมาณนี้ในส่วนของ tier หนึ่งนะครับหรือว่า tier S ธรรมดานะหรือจะเรียก tier A ก็ได้แล้วแต่นะครับมันก็จะเป็นตัวที่ ไม่ใช่พวกธาตุแสงมืดนั่นแหละนะครับก็คือจะสามารถหาได้ง่ายหน่อยเพราะว่าอย่างอย่างเกมแนว Idle เนี่ยแสงมืดมันหาค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับ อ่ะ อ่ะก็ตาม tier list นี้เลยลองไล่เทียบดูเอาละกันนะครับอาจจะต้องซูมชื่อนิดนึง <laughs> เพราะว่ามันดูเบลอๆเหมือนกันนะครับอ่ะโอเค ลองสุ่มดูสักครั้งนึงก่อนละกันนะครับเผื่อได้อะไรบ้าง เปิดอย่างรวดเร็ว อ่ะได้แล้วตัวหนึ่งอะไรไม่รู้
真の王様には王冠など。
ได้เป็นจักรพรรดิซีฮาจูเลียตนะครับ แต่อาร์ตตัวละครมันดูน่ารักมากเลยนะ อ่ะโอเคได้เป็นจูเลียตมาอีกหนึ่งคนนะครับ ก็ต้องลุยไปเรื่อยๆนะเกมนี้เพราะว่ายิ่งลุยไปเรื่อยๆยิ่งได้การ์ดสุ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มันต้องสะสมแล้วก็ต้องมีตัวซ้ำด้วยแหละนะครับอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ รีวิวไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกันนะครับหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ